ตุ๊กตาเองจำกันได้ใช่ไหมคะ แน่นอนว่ามาเจอกันเนี่ยก็ต้องมีสิ่งดีๆมาบอก และวันนี้นั่นก็คือ Arella ที่ต้องบอกว่าสำหรับคนที่หน้าอกไม่ได้รูป หน้าอกไม่กระชับนะคะ ไม่เต่งตึงแบบนี้เดี๋ยวให้ดู นี่ แต่ <laughs> ถ้าเกิดใครที่ไม่มีหน้าอกที่แบบเต่งตึงแบบนี้นะคะ คุณสามารถทานได้เพราะว่าเขาจะช่วยตั้งแต่ภายในสู่ภายนอก เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวนี้นะคะ คือจะช่วยในเรื่องของ การปวดท้องประจำเดือน แล้วก็ประจำเดือนมาไม่ปกติด้วย แล้วก็พวกฤดูหรือตกขาวต่างๆ ก็จะหายไป แล้วก็ยังทำให้หน้าอกได้รูปกระชับแบบนี้ ไม่ต้องไปทำหน้าอกให้เจ็บตัวนะคะ จากคนที่มีหน้าอกอยู่แล้ว แต่ไม่ได้รูปหรือว่าไม่กระชับ ลองทานแล้วมันก็จะ อย่างนี้เลยเสียๆแบบนี้ จริงๆนะ แล้วก็จะเป็นแคปซูลแบบนี้น่าสนใจมาก เพราะว่าตุ๊กตาทานมาเนี่ยเพิ่งเริ่มทานจริงๆแล้วนะคะ เขาจะมีส่วนผสมเป็นแบบสมุนไพรทั้งนั้นเลยก็คือ แล้วที่สำคัญผ่านอย.ด้วย และในกล่องนึงเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นแคปซูลแบบนี้ มี10แคปซูลด้วยกันนะคะเพื่อนๆ ก็ทาน ก่อนนอนนะคะ ง่ายๆ แค่นั้นเอง นี่เลยค่ะ Arella สนใจนะคะต้องรีบไปหาซื้อมาทานซะ แล้วคุณก็จะรู้ว่าสวรรค์นั้นมีจริงทำให้หน้า เด้งดึงเด้งดึง นิดนึง นิดนึงโอ้โห ลองดูนะคะเพื่อนๆ มาบอกต่อค่ะ Arella